ก้อยตูน เข้ากราบขอพรรับน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราชเสริมสิริมงคลก่อนใช้ชีวิตคู่ นับถอยหลังเพียงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นค่ะ ว่าที่เจ้าบ่าวตูน บอดี้สแลม หรือตูน อทิวรา และว่าที่เจ้าสาวก้อย รัชวินก็จะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้ว ในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ และล่าสุดในวันที่ 23 พฤศจิกายน ก้อยและตูนได้ควงคู่กันไปเข้ากราบขอพรและรับน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราชเพื่อเสริมสิริมงคลแห่งชีวิตคู่ที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร โดยงานนี้สาวก้อยได้มาในชุดไทยบรมพิมานสีเทาเงินสุดหรู ซึ่งชุดไทยชุดนี้เป็นผลงานการออกแบบของห้องเสื้อชื่อดังย่านลาดพร้าว วนัสกูตู โดยสาวก้อยได้มีส่วนร่วมในการออกแบบผลงานด้วยการเลือกเส้นไหมที่นำมาทอเพื่อตัดชุดไทยด้วยตัวเอง โดยทางสันสุเกต เจ้าของห้องเสื้อและดีไซเนอร์ เป็นผู้ออกแบบลวดลายลงบนผ้าไหม ยกดิ้นใหญ่ลำพูนขึ้นมาใหม่เป็นพิเศษ และใช้ชื่อลายนี้ว่ารัชวิน ซึ่งเป็นชื่อของสาวก้อยนั่นเองอีกทั้งผ้าไหมผืนนี้ยังได้ขึ้นทะเบียนกับกรมหม่อนไหม โดยได้รับตราสัญลักษณ์นกยูงทองพระราชทานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และความเลอค่าของชุดนี้ก็ยังไม่หมดอยู่แค่นั้น เพราะงานปักทุกจุดตกแต่งด้วยคริสตัลจากชวารอฟสกี้ทั้งหมด และชุดนี้ยังออกแบบให้สามารถกลายเป็นชุดไทยศิวาลัยสุดงดงามได้อีกหนึ่งลุคด้วยการเพิ่มสบายที่ปักลวดลายสุดประณีตวิจิตรบรรจงจากช่างฝีมือระดับโลก ซึ่งมูลค่าของชุดไทยที่สาวก้อยสวมใส่ในครั้งนี้ สูงถึง 300,000 บาทเลยทีเดียวส่วนว่าที่เจ้าบ่าวอย่างหนุ่มตูน บอดี้สแลมก็ไม่น้อยหน้ามาในลุคชุดสูทสีเทาสุดสมาร์ทตามสไตล์ของหนุ่มขาล็อก น้อยแต่มาก เรียบแต่โก้ มองมุมไหนก็ดูเท่อบอุ่นดูดีสุดๆจริงๆสำหรับผู้ชายคนนี้ หากสังเกตให้ดีๆ จะเห็นว่าชุดสูทนี้มีกิมมิคซ่อนอยู่ด้วย เพราะเนคไทและผ้าเช็ดหน้าของว่าที่เจ้าบ่าวนั้นเป็นผ้าไหมที่ผ่านการทอเป็นผืนเดียวกันกับผ้าไหมที่ไปตัดชุดของเจ้าสาวด้วย เพราะทางห้องเสื้อได้ยึดถือปฏิบัติตามโบราณที่ปฏิบัติกันมา ชุดไทยทุกชุดจะใช้ผ้าไหมผืนเดียวกันในการตัดเย็บทั้งหมด เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลของบ่าวสาว ตามความเชื่อที่ว่าหากผู้ใดได้สวมชุดแต่งงาน ซึ่งผ่านการตัดจากผ้าไหมผืนเดียวกัน จะช่วยเสริมสิริมงคลคู่แต่งงานคู่นั้น รักกันยืนยาวตราบชั่วฟ้าดินสลาย งานนี้ต้องขอปรบมือรัวๆให้กับครีเอทีฟของนักออกแบบที่นอกจากจะสร้างสรรค์ชุดไทยให้ดูงดงาม จนหาตัวจับยากแล้ว ยังซ่อนความหมายที่ดีไว้บนผ้าไหมอีกด้วย เรียกได้ว่าสวยสมมงไม่เป็นสองรองใครจริงๆเลยค่ะ พอยืนคู่กันแล้วดูละมุนอบอุ่นสมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยก